มาแชร์ความสะเพร่าของตัวเองนะครับผม อันนี้ครับ เบอร์ดากี้นะครับ เบอร์ดายี่ เป็นดาวรุ่งในทีมสำรองของผมนะครับ คือผมมองตัวเนี้ย ผมอ่านเป็น 3 แมตช์แล้วผมก็ตีโพยตีพายอย่างรวดเร็วว่า ไอ้เบอร์ดายี่เนี่ย โดนแบน 3 แมตช์นะครับผม ในเกมสำรองในชุดสำรองนะครับ ผมคิดไปอย่างนั้น แล้วผมก็เลยเข้าไปปรับเงินนะครับ เอ้ยไม่ใช่เข้าไปปรับ เข้าไปเตือนว่าคุณโดนไล่ออกแล้วโดนปรับ 3 เกมเนี่ย ผมเตือนคุณนะ พอเตือนไปเสร็จปุ๊บ พี่แกขึ้นนี่แหละครับ feel he has been treated unfairly นะครับ ก็คือได้รับการกระทำที่ไม่ยุติธรรมจากผมเนี่ยแหละครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วเจ้าเนี่ย มันเจ็บ 3 เดือน จากการลงเล่นทีมชาติสวีเดนชุด U21 <laughs> ผมเป็นโคตรสะเพร่าเลย เตือนเดียบโซดีเหมือนผมเพิ่งตื่นนอนไงก็ไม่รู้ อยู่ๆก็ไปเตือนเขาเฉยเลย <laughs> มันเจ็บ 3 เดือน มันไม่ใช่แบน 3 แมตช์โอ้ น่าจะตบกระบาลตัวผมเอง โอ้โหปะโถ นี่นะครับ ความสะเพร่าของตัวผมเองนะครับ ท่านก็เวลาเล่นอะไรก็อ่านดีๆนะครับ อย่ารีบตัดสินใจตีโพยตีพายไปอย่างผมนะครับผม รอบหน้าจะมีเรื่องอะไรตลกๆ หรือว่ามีทริคหรือเทคนิคแนะนำอะไรมาฝากมาแชร์ ให้ได้รับชมรับฟังกันก็ฝากติดตามฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ ขอให้สุขการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับโถ่เอ้ยเฮ้ย